สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องมือห้องนกขนอกให้มวนสื่นโห่นแซ่กันสุภูทุกคนจากบ้านมาดอนหลายบ่ได้เมื่อบานกันจักหน่อยเนาะค่ะ
ไม่รู้กวางเลย ไหวร้อย
สวัสดีค่ะ
ครับ
ซื้อหยังคะ
ไอ้ร้อยวะ
ถามว่าซื้อหยัง
แต่ยังแล้วไม่บอกเจอกับอ้าว มาลูกวัง ก็จำว่ามึงเจอไร ถ้ามาพี่เจอไร
จังสันค่ะ
ตอดสั้นกับแต่ว่าเดี๋ยวที่จังสั้นคือปนัน
จังสันนะคะชื่อหยังคะ
เจอทองกับ
ซื้อทองเนาะ
ทองเฉยๆก็ไม่ใจทองเนาะ บ้าใครเปรตนะ
คนหลังชื่อหยังจากคนหลังนั่นค่ะ
ไอ้ปีก เจอแก้วกับ
ซื้อจอก
แก้วกับไม่ใจจอก ที่แตกบาดตีนเอานั่น อืมอย่าหยาไปจ้า เจอโตกับไม่เคยตาม ตำตาเลยกูตอบ ปักลอก็ตาม เฮ้มันยืนนานไม่เคยตามบอกเองเลย บ้าหรอก
คนนี้ซื้อทองเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืมหน้าตาหน้าฮักไหลนะคะ
ครับ
เป็นตาฮักเถอะเนาะ
ยา ไม่รู้กวักเลยอ้าว
ภาษาอีสานนี่บ่เว้าบ่ได้บ่คะ
ไอ้ไรวะ
ภาษาอีสานนี่เว้าบ่ได้บ่ ไม่ได้เลย
บ่บ่บ่อยไร
เว้าบ่ได้บ่อีสานบ่
ป่ามึงแรกไม่เป็นเออกับปีแรกไม่จับลงปัจจัยสั้น
เป็นหยังบ่ฮัดเว้า
ไอ้ไรวะ
บ่ฮัดเว้า
ให้ว่าวนไม่บังคับเลย บ้า น้อง
ค่ะ
น้องจิ้นมาอยู่นานแล้วไหมมาอยู่เมืองใต้
อุ้ยมาอยู่โดนสิบปีแล้วค่ะ
มาโดนสิบปีกับอ้าวมาอยู่นานสิบปีเดี๋ยวนี้ แรงแรงแรงแล้วตกวงตาเปรตแบบเบือ แต่กาบุญเลยตา ห้อยมา
ดีใจหลายหลายได้มาฮอดการกินอดีตมื้อนี้เนาะค่ะเป็นครั้งแรกที่เคยมาเนาะ
ครับร้อย จริงปัจจัยสั้นน้องช่วยสอนให้พี่
ได้อยู่ค่ะน้องสิฮัดให้เนาะค่ะ
ครับ
ถามมาโลดถามมาโลดสิ อยากฮู้อันหยังถามมาโลด
ไม่รู้นะครับรู้น้อยลงตั้มแกนะ ปัจจัยสั้นน้องตะว่ามะละกอ
มะละกอนี่บักหุ่งค่ะ
บักกุง มันรอยร้อยตัวบักกุงเคยเลยบักกุง จะเดินรถก็เคยบักกุงนั่นเลยกู อ่ะ
มะละกอนี่บักฮุ่งเนาะค่ะ
ครับ ตอนนู้นน่ะน้องนุ่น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 
ขนุนนี่บักมี่ค่ะ
ขนุนบักมี
ค่ะ
ถ้าอย่านัดนะน้อง
บักนัด
อย่านัดบักนัด แล้วตัวว่าอย่านัด
กะยานัดนั่นแหละค่ะเหมียนกันเนาะ
อะไรก็
เหมียนค่ะ
แล้วไม่รัดเลยก็เป็นอย่างแต่เมียนว่าเหมือนกันนี่ ตาว่า ชมพูวะน้อง
ชมพูนี่บักสีดาค่ะขนมจีนนี่ข้าวปุ้น ขนมจีนเพิ่นเอิ้นว่าข้าวปุ้น
อ๋อขนมจีนข้าวปุ้นถ้าว่าใบชาพลู
ผักขี้เลิน
อ๋อผักกีเลิน ตา คือชมพู
ชมพูนี่บักสีดาค่ะ
ชื่อห้อมชมพูบักสีดา ไม่เห็นไม่เล่นบุก็อยากวรานุชเนี่ยบางนี่ก็เปลี่ยนชื่อแล้ว คนนั้นคนหนึ่งเดียวยืนเดียวลังลงเคยวรานุชเลยนี่อ้าวเป็นแรงนะจ๊ะ บ้าทุก ห้ามเลย นะน้องนะ
ค่ะ
ถ้าว่าจิงกาเนาะ
กิ้งกาเอิ้นว่ากระป๋อม
กระป๋อม
บ้านไอายมีบ่คะกระป๋อม
มีครับ
มันคืออันหยังคะ
คือโบติตั้งปลาจางนั่นครับ กระป๋อมครับ
อยู่ใสคะ
อยู่ที่มือครับ อันหัวแตกหนามก้าวเลยเนาะ
เฮ้ยหวังบันทึกล่าก่อนเด้อค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆปรบมือจักหน่อยนะคะขอบคุณหลายค่ะ
โอ้แล้วเกิดมาจนนะเต็งนะต้องทนลุ้นเออ เกิดมาจนแล้วนี่เราต้องทนลุ้น เจอข้าวตุนเพราะเบอร์หุ่นต้องนั่งเอิด จีกตาเกรกมันเริ่มเด็กเด็กตูเปิดนุ ว้าวไปเติร์ดตึงตูปิด กะปิดกันไม่ตก แต่ละเดือนกูหมดไปไม่จะรอยไม่จะน้อย
อ๋อ
แต่ละเดือนกูหมดไปไม่จะน้อย น้ำตาย้อยวันหนึ่งหนึ่งเต็งเออได้สักครึ่งกัน ตกสิบบาทได้เจ็ดร้อยน้อยใจครัน เมียดังหลันเบืองแตกแหกตรงกู เสือร้อยก็เบอร์หุ่น เบอร์หุ่นเออนี่ดีว่าการดิดก็ยังไม่รู้จักตีในเวลานี้ แต่ตีอื่นวันนี้ระบาด เบอร์หุ่นเด้อเจออยากทำใจเบอร์หุ่นว่าเบอร์ใหญ่เบอร์ใหญ่ก็เจอไม่โตก็เจอไม่โตไม่โรโบกันดิดโตมากๆแต่กูลำบาก ฮันเล็กวัดคนนูจ้องซ้ำข่าวจ้องซ้ำข่าวเออ แม่มจริงกูจับตกแล้วจ้องซ้ำข่าวมัน ฮันเออก้อนที่ว่าโบใกล้เบยมันกูรบกับเมีย รบกับเมียเออ รบกับเมียตึงคุยก้าวไปจัดเมีย แต่ว่าเมียมันตื้อโตอยู่ในมือถ้ามันไม่ตื้อโตโตกอ๋อมึงเข้าไปจัดเมียเออตึงเมียด่าเมียว่าเพื่อเมียว่าถ้าแน่จริงเดินมาสักสองสามก้าวกันที่ แต่ใช่มึงไม่เดินก็ไปก้าวไปได้ตื้อโตอยู่ ถ้าไม่ตื้อโตจ้องจำก้าวเหม็นแป๊กๆอันเออ จัดตอนวัดนี้ก็ไม่ตกแล้ว วัดนี้เออหกไอ้ร้อยจำเป็ดเจ็ดอ๋อ กูควันว่านายห้างกอยป่าจำเป็ดหมายเจ็ดบอก กูเจอจำเป็ดรก สวยแม่เต้ามาก็ไปจะบอกนะอ๋อ อันนี้ที่จริงแต่แม่เต้าไม่ก็จำเป็ดเจ็ดแม่เต้าก็ไปบอกเออป้าไปนั่งปอกบนรุ่น ติดเจียเหลี่ยมนี่ควักแล่ตอนหนึ่งดิบไอ้ร้อยอย่างเนี้ยล่ำเออ เห็นว่าจำ